ปากดี
คนจิตอุบาทผู้บาย ไม่เลื่อมใส จิตใจมึงเสื่อมจะอาจเอื้อม อัดอันเอ้า
เฮ้ยกูจะล่าให้ตามึงเหลือก ไอเสือก
ไอ้สัตว์
เฮ้ยกูขอพู สู้สะบัดเดี๋ยวโดนกูซัดหน้าสั่น
เฮ้ยกำนันบ้านนี้เขามีเสน่ห์
แต่กูกำนันลิเกขี้โกง
ถ้าสู้บอกให้ไอ้ตายโหง
จะจับยัดใส่โรงประหาร
กูขอกระชาก ไอ้ปากชั่ว
เฮ้ยมึงก็มั่วปากมอมให้ส่งพ่อมึงมาสู้
แต่กูไม่ยอม
งั้นมึงเตรียมโดนบอมยกบ้านวันนี้ไอ้น้อยกูไม่คอยแล้วนะกูจะมาหักหน้ากำนัน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเลย
เฮ้ยโอ้ย ไอ้น้อย
อย่าเสือกขึ้นมา
เอาเลย
เฮ้ย
ไอ้เต้นไป
ไอ้ไอ้มึง
เฮ้ย
ไอ้ไอ้น้อย
ไปยังไงกูก็ไม่ยอม
เฮ้ย
มึงทำแม่กู
เข้าให้ได้ครับเฮ้ย
ไอ้ ปาก
ไอ้เสือเฮ้ย นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
เต็ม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 เติมหน้ากูเต็มเต็มด้วยส้นตีน
ถึงเวลา มึงต้องพิสูจน์ตัวมึงให้กูรู้
ไม่ได้
มึงขึ้นไปฆ่ามันมึงขึ้นไปฆ่ามันมึงไปเลย
ฆ่ามัน
เฮ้ย
ไอ้ไป
เจอกูแน่
ไปสิวะ
เฮ้ย นี่โอ้โห
มึงเจอ
ยิงเข้ายิงแรงครับเฮ้ย
เรียบร้อย
ตาย
เรียบร้อย
ไอ้ต้นตาย
มีรูเนี่ยมึงล่วงลงไปข้างล่าง
อ้าวเฮ้ยมันหายไปเลย
เรียบร้อย
คิดจะมาเอาชนะพวกกูอย่างนั้นมึงเห็นเพื่อนมึงไหม
ใช่
เดี๋ยวก่อนขอเวลาหาลูกกูก่อนลูกกูไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้หนู ไอ้หนูลูกพาไว้ วู้ไอ้หนู
อ้าว
อ้าว
มึงนี่ไปเร็วมาก
กระเป๋าแม่เขา
เฮ้ยมึงมาโผล่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย นี่มึงหายตัวได้เหรอ
เตียง เตียงพวกมึงดีเนาะพอชั้นบนแล้วมึงลงล่างเลย
มึงเป็นใครวะ
กูชื่อไอ้น้อยลูกไม่กาหลงไอ้กำนันสด มึงเอาน้ำกรดสาดตาแม่กูไอ้ชาติช่วยเดรัจฉานไอ้ชาติหมา
เฮ้ยกูท้าแม่งอะแล้วจะทำไม
วันนี้กูมาถึงบ้านมึงต้องการท้ามึงให้มาสู้กับกูถ้าแน่จริงมึงลงมาสู้กับกูดิ
ถ้ามึงท้ากูเลยคนอย่างกูไม่เคยกลัวใคร
เออ
เมื่อมึงกล้ามาถึงที่ไอ้หนูลงไปสู้กับมันลูก
เออ อ้าวไอ้พ่อ อะไรเนี่ย
มันท้าไงลูก
พ่อไปหาเรื่องมันได้ฉันลงไปสู้จะบ้าแล้วไอ้น้อยมันเก่งจะตายจะไปสู้มันได้ยังไงอะ
แต่พ่อแก่แล้วนะไอ้หนู
ลงไปคุยกับมันสิ
ไอ้หนูยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะลูก
ไม่ไหวหรอกกินเหล้าทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวกูจะส่งนักสู้ที่ดีที่สุดลงมาสู้กับมึงมึงต้องการยังไงว่ามาเลย
แต่ก่อนจะสู้กันคนอย่างมึงลิ้นไม่มีกระดูกไอ้พวกลิ้นสองแฉกยิ่งมึง
เฮ้ย
ไว้ใจไม่ได้
ลิ้นไม่มีกระดูกกูพอรับได้แต่ลิ้นสองแฉกมึงด่ากูแค่นี่หว่า
เฮีย มานี่ ก่อนจะสู้กูที่มึงสาบานต่อหน้าคนดูที่มาดูลิเกวันนี้
ทำไมกูต้องสาบานด้วย
ถ้าไม่สาบานก็แสดงไม่ใช่ลูกผู้ชายไง
เฮ้ยกูลูกผู้ชายพอ
งั้นยกสิบนิ้วไหว้ตามกู สาธุ
สาธร
สาธุ
พี่อาจารย์รอน
ไปทำไมสาทรฮะ
กูเป็นคนกลัวส้นตีนเนี่ย
สาธุ
สาธุ
ผม
ผม
กำนันสด
กำนันสด
จะส่งลูกชาย
จะส่งลูกชาย
ไอ้สมศักดิ์
ไอ้สมศักดิ์
มาสู้กับไอ้น้อย
มาสู้กับไอ้น้อย
แต่ผมขอสาบาน
แต่ผมขอสาบาน
จะไม่มีการรุม
จะไม่มีการลุ่ม
มันปวดส้นตีนจริง
กวนส้นตีนซะแล้ว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวดักตีหน้าวัดแม่งเลย
ว่าไม่ได้ออกดีอะ
จะไม่มีการรุม
จะไม่มีการลุ่ม
จะไม่มีการช่วย
จะมีการช่วย
ไม่มี
ไม่มีการช่วย
หากแม้นผมช่วย
หากแม้ผมช่วย
หรือผมรุม
หรือผมลุม
ท่านมีรองเท้า
ท่านมีรองเท้า
ท่านมีเก้าอี้
ท่านมีเก้าอี้
ท่านมีก้อนหิน
ท่านมีก้อนหิน
เคลี้ยงมาที่หัวผมได้เลย
เคลี้ยงที่หัวไอ้ตั้นได้เลย
เฮ้ย
เฮียเฮียหัวกูเราเอาหัวมาเองไง
หัวมึงอะ
เคลี้ยงมาที่หัวผมได้เลย
สาธุ
สาธุ
ดีไม่ไปสาทรอีก
เชิญลูกมึงลงมา
รถติด มาลูกสู้ลูกไอ้หนู
พ่อ
เจอกันพี่สมศักดิ์
พ่อก็รู้ว่าฉันสู้มันไม่ได้
เฮ้ย
ถ้าฉันพลาดท่าพ่อช่วยฉันด้วยนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วถ้าไอ้หนูเสียท่าเดี๋ยวพ่อเสียบเลย
โอเค มึงเข้าไปเลยน้อย
เออเชียร์ลูกกูเว้ย
กูไม่กลัวมึงหรอกนะ มองหน้าหาส้นตีนอะไร
นี่ครับวันนี้ไอ้น้อยท้าดวลครับนี่เฮ้ยนี่
เฮ้ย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 
เทนไฟเทนเรียกพี่เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
แน่ โอ้โหลูกล่อลูกชนไม่เบาครับ
เขาเรียก ลองเชิง
สู้เขาลูกเฮ้ยจะไป
เอ้ยจะเอ้ยนี่
งงกันดิงงไม่เคยเจอกูนี่
เฮ้ยนี่นี่
อะไร
นี่นี่นี่หนูระวังลูกระวัง
อะไรวะ
เฮ้ย โอ้โห วันนี้ไฟแลบเลยครับพี่น้อง
เฮ้ย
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 เอ้ยเอ้
เฮ้ย
ย
ระวังลูก
แจ๋ว
โอ้โห
ระวัง
ลูกแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอ้ยน้อยมึงเก่งเว้ยไอ้น้อยไอ้หนู
โอ้นี่
ได้เลยเฮ้ย
สลับกันแพ้สลับกันชนะ เฮ้ยโอ้โหนี่โอ้โหนี่ไหนบอกว่าจะไม่รุม
เฮ้ยรองเท้าทบตีใครบ้างเนี่ยเฮ้ยทบตีใครเก็บเฮ้ยมึงตีใครแล้วทบตีใครลอยมาเฮ้ยโอ้ไปไม่หมดเลยแรงสาบานวัดนี้เฮียนี่จริงเฮ้ยรองเท้ามึงเก็บสิมึงเก็บเก็บ
เฮ้ยเด็กๆเก็บของ
เฮ้ยมึงเก็บได้เก็บเลย
ไอ้ยิว
โอ้
ไอ้ยิว
ส้นตีน
ไอ้ยิวมาเก็บรองเท้าดิยิว ลิเกไม่เล่นชิบหาย
ไปไปไปเก็บไปพักเก็บพักเลย
เร็ว เก็บรองเท้า
โอ้โหแรงสาบานศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินกูไม่น่าสาบานเลย
เก็บรองเท้า
เอาแล้วเฮ้ยเชิญเก็บรองเท้าไว้
กูว่ากว่าจะได้เก็บไอติมละลายหมดนะ
มา ไปเก็บเก็บไปดิ
เก็บไอ้ยิวเก็บ
กูจ้างมาเก็บรองเท้า
อ้าวเก็บแต่ของมันละของชาวบ้านไม่เก็บด้วย
มึงเก็บของมึงเองคนเดียวเลยเหรอ มึงไม่บอกคนอื่นบ้างเลยเหรอ เย้มาแล้วรางวัล
ยิวรับรางวัลลูก
แล้ว แม่งแค่เก็บรองเท้าได้รางวัลเยอะกว่ากูอีก ไป
โอ้ ได้เป็นราชันได้เป็นคิงแล้วไอ้ยิวกู
ไปเข้าข้างในได้
ไปค่ะเข้าไปแล้ว สาธุ
ไอ้หนูสู้ๆลูกสู้ๆมาพ่อถือให้ลูกพ่อถือให้พ่อเชียร์ลูกพ่อเชียร์ลูก
เต็มที่
ไอ้หนูสู้ๆลูกไอ้หนู กินดาสู้สู้
เฮ้ย
ไอ้ข้ามาลูกครับ
เฮ้ยเออแจ๋วเพื่อนแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
กินดาวมาลูกกินดาวระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อุ้ยฮ่าเฮ้ยโอ้ โอ้ ไอสัตว์ไม่ใช่บอลนะกำนัน
โอ้ยแสกหน้าเลยมึง ส้นตีนใครแสกหน้า
เราต้องหลบ
หลบหลบ
โบ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อันนี้ใครปามาวะ
โอ้ทำไมอะ
ฝั่งเนี้ย
ทำไม
แม่งเข้านี่กูเลย
เฮ้ยเด็กๆเก็บรองเท้า
เอาเด็กๆมาเก็บรองเท้าไอ้ยิวแล้วไอ้ยิวเก็บรองเท้า
แสกหน้าซ้ายขวาเลยมึงโอ้โหรองเท้าส้นตีนใครบ้างก็ไม่รู้
เฮ้ยเร็ว
อ่ะมันมองแต่หาแต่ของมันแหละ พอไม่มีของมันมันก็ไม่เก็บ
อ้าวมึงพูดอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้มึงหาที่ของมึงอยู่ไหนอะสีอะไรของมึงอะ เอาไป นี่อันนี้เอ๊ะเอาอันนี้ไปก่อน อ่ะมา อ่ะถือ อ่ะอย่าเพิ่งเอานี่ไปด้วย เอาเอาไป
พนักงานเก็บรองเท้าครับนี่
อ่ะไปค่อยๆเดิน เออ
เก็บไปเฮ้ยเก็บไป เฮ้ยมึงอย่าคิดว่ากูกลัวเลยแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอาอย่างนี้ดีกว่า คนอย่างมึง มันลิ้นไม่มีกระดูก เดี๋ยวรอบนี้ กูให้ไอ้เติ้ลสู้กับไอ้แสนดีกว่า
ดีดีดี
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราสาบานไปแล้ว
ได้โอกาสเฉยฉายแสงแล้ว
นี่ได้เวลาเชิด